บัดนี้ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ครั้งที่ สี่สิบแปด ข้าพเจ้าวิชดา ตรงไปบุญขอถวายเสียงสวดสยาพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆถวายแต่ครูบาอาจารย์ขอจิตของเจ้าจงตั้งมีสติได้มีสมาธิเจริญให้อักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเลยบทสวดที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภตาธัมโมธัมมังนัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสังฆสังสามิบทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุโตภุเกหิธนมาโนธานิปารมีหิจทิสโตยาวชิวังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังอรหังโตปูเชมิรัตนะยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมตาจักรวาเลสุอัจฉราเทวตาสัมมังมุริคาจัสุดันตุทัตตะโมคะลังสเกกามิจรุเปเสกตะเลจันทวิเขมิมาติเประเกจักขมิตรุวนาเคหะวัตุมิหิเขเตโคมาจยันตุเทวาตาลวิจเนยะขัตวนาติรันตาสันติเกยังมุนิวาสตังสาวโมเมตุนันตุธรรมตวนาคารุอายัมพตันตาธรรมตาสวะอายัมพตันตาธรรมตวนาคารุอายัมพตันตา บทสวดที่สี่บทสวดปุพพานะคะนะมะกานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติมติพุทธังสรณังคัจฉามิทุติมติธัมมังสรณังคัจฉามิทุติมติสังฆังสรณังคัจฉามิตติมติพุทธังสรณังคัจฉามิตติมติธัมมังสรณังคัจฉามิตติมติสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวด ที่หกบทสวดนัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรยังอนังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเจนะโสทิเมหุนตุสัพพะนัตถิเมสรยังอนังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเจนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรยังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเจนะโสทิเมหุนตุสัพพทาบทสวดที่เจ็ดบทสวดติส รัตนะปะนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสีรจิตตังธัมเมรัต นะเมรัตนะภูตะวิสุทธสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสีรจิตจิงเอตังนะเม ติสรนังรัตนะตยวหังสัมมาสมโมละสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคนาวะสัมปะรตังอังสุมิตะยัมปิติตะเทวะยะถาตินธรรมเถเอกังวินาตทิตะ เลสมะสัมภเวนะโลเกตถาจิจะจีเนนะปาตุภูตังคัมภีรยานะวิสยังอติพุทธาลันทังวิญญูหิปัจฉิตะชะเนหิวิน วิยัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะกันจุปรัปพนียังเกสัญจิสุจิวิชิตังคุณากายตายานาเมหิเยวะชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังนามัสสิสุทะปัสสาทธานังบุญญาธิกานะมะสมุตตตะมะบุญญาภูมังทุกขาปมุจจะนะสุขะสารนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพพานะจัจจิกิยายุปนิสารันทังสัมมากิเลสมะละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะกุสเลหุปเสวานียังปาเลหิจาปิสารนังขมะ นียะเมวะตัสมาหิตังติสรนังสรนังคตัมหะ ลันติงทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสถารตาจะบุญเขนะตัฏฐะ สุกะเตนะสุพีภาเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวันติโหนตุโยเจถะธัมมวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจะยายะ หะตัมปิโหนตุวัตถุตเยปะริจิโตสุปสาทะกาโลบทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะปะ โมหะปาลาปะกะโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตปาลสปาสาวิโมจยันโตปาเปติเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศีสานามามิโลกัสนากันจวินายกันจตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินานสเมนตุธัมโมชโชโยตัสสะสัสสะสุทัสเสสิโลกทาวิสุทธิมาคานิยานิกังธัมมัตถาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศีสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินานสเมนตุ สัทธรรมเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสปะปูปกิเทสันโตสยังสันติโยโตโคจะสวากขาตธรรมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสารสีอจิจิงตันเตชะสาเตเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินันสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมกาละอัฏฐคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธมะสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมาธัมมัสสะสวากขาเตสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีละจิตจิโนนะโมมาตาลาลาสารตนัตยาสสาทุกังนะโมโอกมาติตาสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมกาลัมปภาเวนะวิคัจฉตุปัตตวะนะโมกาลานุภาเวสุวันติโหนตุสัพพทานะโมกาลเตเตเจนะวิจิหิหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภวาสเกวิหารติกติระวัตถุมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุลังเทรันทิงปัจจมทิโกสขิภิกขุสเตสเพเหวะระหัตหิทัสสะเรโลกธาตุเทวตาเยคุเนสันติปติตาโหนติวันตังทัศนาภิกขุสังฆจาทโขจตุนะสุทาวาสกายกาเทวานังเอตระโหอายังโขภควาสเกวิหารติกติวัตถุมหิงมหาวนามหัตตาภิกขุรันเทนารันติปัจจมิภิกขุสเตสเพวะระหันติทัสสะโลกธาตุเทวตาเยกุเยสันติวิตาโหนติพวันตังทัศนาภิกขุสังฆัญยัมนุนามยัมปิเยนะภวาเตนุสสังคโรยะอุปสังวิตวาภควโตสัตติเอปัญเจคาถาปาเสยยามติอัตโขตาเทวตาเสยยถาติมานาปุริโสสัมพิชิตังวาปาหังสัมเสยยะปฏิตังวาปาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสตุอันตเวอันตราติภควันโตปะตุปตุหังสุอัตโขตาเทวตาภวันโตสันติเกอิมังเอกมันตังอังคังสุเอกมันตังทีตาโขเอกาเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิตมโยปวัตในสิงเทวากายะขมาคตาอาคตมาอิมังธรรมตวิยังทักษิเนยะอปราชิตคังคัมติอัตโขอปราเทวตาภวันโตสันติอิมังคาถาอภาสิตาลภิกขโวสมาคังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสารีทีวะ เนตาหิคะเหตวานิยานิรคติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภวันโตสันติอิมังคาถาอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปาขีลังอิทังขีลังโอมหานาเนชาเตรันติสุทาวิมาลาสุจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาเตทโขอปราเทวตาวันโตสันติเอมคาถาอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันติอปรายาภุงมหายามนุสังเทหังเทวากายังปริบูรสันติทโขอภวาภิกขุอมันเตสิเยกุเยนะภิกขเวทัสเสตุโลกธาตุเทวตาสันติเวตาโหติภวันตังทัศนายภิกขุสังคัญยังเยปิเตภิกขเวอเหตุตมตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทเตสัมปิภวโตเอตรามาเยวะเทวตาสันติเวตอเหตุงเยสายปฏิมาเอตระเยปิเทภิกขเวอวิสันเตนะกรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมเตสัมปิภวตาเอตระมาเยวะเทวตาสันติเวตตาภวิสัสเสยยะธาปิมาเอตระอจิกิสามิภิกขเวเทวากายันนามามิกิจายิสามิภิกขเวเทวากายันนามามิเทสีสัมภิกขเวเทวากานังนามิตังสุนาตาสันติกนัมปสิกโรทวาทีสามิเอวันเทนติโทคเตภิกขุภวันโตปัจจโสสภวะเอตระโวจะสีโลกมนุกัสสามยถาคูมาตถาสิตาเยสิตาสิขพลังสาสิตัตตาสมาอิตาตูรุสีหารวะลิสินะโอมหังสาสหโอธามานัสสาสุทาวิปัสสนามาวินาวิโยปัจจสตตวากวะเนกปิทวะเตโตอันมจิสัทธาสาวเกละเนระเตเทวากาภกันตาเตวิชานาเตวิโกเตจักขบมังกุสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปุตอหุญญานังอมุสานาทัสนังอเปเกสตามาคังหุสหสังอาตลันตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสามาตังอเปเกนันทธรรมตะคุงอธิสาสปาบุตตาสุตัจจสภายายาวกิตวาจตุมาตโตอมตยีสัทธาสาวเกละเนเทวากายเพื่อกันตาเตวิชานาสวิโกเยโวหังกิตยีสามิคีลาหิอนุปูระโสสัตตสหสังยะคาขาคุมากปิทวะตเวอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตทิโนโมธมานังมิกามุวิกุนังสมันติงวานัง จัสหัสสาเคมวัตตายะขานานัมโตโยชิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมตมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานัง สาตาคีราติสหัสสายะขานานับโตโยทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังมิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังอีเจตสสสหัสสายะขานานับโตโยทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังมิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังเสตานิตาปัจจสเตนะขานานับโตโยทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังมิกามุงภิกขุนัง สมันติงว่านางคุมพีโรราชคยิโตเวปุตตานังเยสยิโยนางสัตตสหสังยะขานังอเปริวูสติคุมพีโรราชคยิโตวาคสมันติงว่านางปุริมาทีตีสังราชาทัลโถปัสสะสติข้าพพนังอติปติมหาราชายะสติโตปุตตติตัสสะภะคะโวทินานา มหาพระอินทิมันโตชิตมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมตมานังอิกามุงภิกขุนางสมันติงว่านางทันทีจาทีสังราชาวิรูโตตัสสะปัสสะติทัพนังอิ อติปติมหาราชายะสัตถิโสปุตตติตัสสะภะคะโวทินามนามหาพระอินทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมตมานังอิกามุงภิกขุนางสมันติงว่านางปัจฉิมันจาทีสังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอติปติมหาราชายะสัตถิโสปุตตติตัสสะภะคะโวทินามนามหาพระอินทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมทมานังอภิกามังภิกขุนั่งสมันติงวลังอุตตราทีสังราชาคูเวโรตัปสสะสตินาคานังอติปติมหาราชายะสัตติโสปุตตติตัสสะภะคะโวทินามหา อิธรรมนามหาพลาอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังวิกามุงวิขุนังสมันติวังปูเลวาทีสังทัลโถพทักขินาวิรูตะโกปัจฉินาวิรูปโขคุเรตลังทีสังจตโรเตมหาราชาสมันตจตุโรทีสังลาลาลมนาอังคังสุวเนกปิทรวเตเตสังมยาวิโนทาสาอาคูวัจเนนิสาสสามายากูเคนเวเซวิทูจวิทูโตสหจันทโรกามโจจัดกินนุมัทินุมัทุจะจัดปนาโทโอมโยจัตเทวตุโตจามาตลิงจิตตเสโนคปะโพนโรชาลาสโพอาคูปัญจสีโขเจวัติมบลูสุยวัจโนเอเตจันเขจราชันนุขปะพอสหาราชูพีโมทมานังพิกามุภิกุนังสมันติงวนังอาถาคูนาลสาอาคานาคาเวสาลาสหตปกากามาลสตละอาคูปายาคาสหายาติปิยามุนาทัตละสจะอาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปสมติงวานังเยราคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปติวิสุทธจักขุเวสายสาเตวนามัชตวัตตาจิตตาสุวรรณาอิติเตสานามังพยายันตทานาคาราชานามัสสิสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสมสารนังมะกังสุพุทธังชิตังวชิราเถทะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาตสวัสเสเตสิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิตมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุจิติจมนาลาโทนมุจิสหัสตัมจะปริปุตานังสเพเวโรจะมนามากาสันเนอิตวาภลิงเสนางราหูพัทธบุกกำลังสัมโยธานิพัทันเตภิกขุสัมมันติงวานางอโปจะปเทวาจะปฏิวิจัตเตโชวาโยตขากมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจยัสสะตหาเมตตกนุกายอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตโตนิโนชิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงว่านางเวทูจัต เทวาสหารีจะอาสมาจตุเวยามาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมคุปุรคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาคุปุรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทราวะหะลาหากาวสุนางวาสโวเสโถสกปะปุริตาโกทัสเสเตทัสากายาสเพนานัตตวนิโนชิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตติโนโมธมานังวิกามุวิกุนังสมันติงวานางอาถาคูสหาภูเทวาชลามัคคีสีขาลิวาอาทิกาจาโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอชุตาอเนชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนชิโนทัสเสเตทัสากายาสเพนานับวนิโนชิมันโตชุวันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังวิกามุมิกุนังสมันติงวานังสมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาคีกปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวัชิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสัตติโนทัสเสเตทัสากายาสเพนานับตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสัตติโนโมทมานังวิกามุมิกุนังสมันติงวานัง สุกาอารมหารุณาเวอาคูเวคณาสาสหาโอทาตมะเคยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสมตาหารัคันธามิสกาจยสโตธนยังอาคาปชุโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสกายาสเพนานะปนิโนทิปันโตชุติปันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังวิกามุวิกุนังสมันติงวานังเขมิอาทุจายามาการสกาจยาสัตติโนคพิปกาลามเสโตโชตินานาอาตวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทัสเสเตทัสกายาสเพนานะปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังวิกามุวิกุนังสมันติงวานังทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานะปนิโนนามันวะเยนะอาคันหุเยจันเถชทิสาสหปวุฒชาติมัคคีรังโอคาตินะมะนาอาสวังอเขโมคตาลังนาถังจันถังวะอสิตาสิตังสุปมาปรมัตโตจบุโตอิทิมัตโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมันติงวานางสหัสสะพมโลกานังมหาพมทิติทัตติอุปปันโนชุติมโตพิสมากายโยยัสสัสสิโสทัสเสทอิสราอาคูปันเจกัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริตาปริวัตเตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวอภามะเกมาลเสนาภิกามิวัสสากันหัสสามัตติยังเอถากันหาถาพันธะเลคณะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิงโคจิงนางอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิงปารินาตาลามาหัจจสรังกตวาเพระวังยะถาปวุสโกเมโถทนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวันติสังคูโซอัสยังวะเสตัจจสภายายาวกิตวาจตุมาตโตอมันตยีสาถาสาวเกสารเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาทาภิกโวเตชะกัปปมังสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเฮหิปกามุงเนสังโลหมีอิทยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตสุเนต ชเนสุตาติ บทสวดที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลาสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะมุนินังเอตมังคนุตาปริรูปัทาราเวโสจัปุเพปกายมุตตาตานาสัมปติทีจะเอตมังคนุตาพาหูสัจจันปฏิปัจจันวิญโยจัสุหิโตสุภาติตาจยาวาตาเอตมังคนุตังมาตาปิตุปารังปุตตะสัสสังโลอนาวุคุณกัมมันตาเอตมังคนุตานังทานันจะธรรมจริยายาตคานาจะสังโฆอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคนุตานังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญมุอปมามุทนะเมสุเอตมังมนุตนังอาลโปนิวัตโตจะสัญญุชีจะกายุตกายธรรมธรรมตนังเอตมังคลุตนังขันติจวโสสตตสมานาทัสนังกาเลนะธรรมจักกัจจาเอตมังคลุตนังตโปจะพัมจริยอริยสัจนาสนังนิพพานาสัจกิยาเอตมังมนุตังพุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนกปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลุตนังเอตานิสานิกตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทโคชิตขันชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดที่สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทราวาวุลังวาสเกวายังรัตนังปณิตังนะโมสรังอธิถกาตเนอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวันติโหตุขยังวิราคังอมติงมณิตังยักษยัง ยัสสกายาสักกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรเมนะสวันติกิจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสวันเตนะสุวันติโหนติยามพุทธเสโสวนิวนาสิยิงสมาธิมานันตริกันมสมาธิมานาสโมเนวิสติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยจุปทาอัสสทาสตังปัสสทาจตริยุคานิโหนยุคานิโหนติตานิทักษิณาสุขตัสสาวกเอเตนิทิมนานิมหาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยสุปเยตามัสสาเมเนการนิโคโคตัสสานังหิปฏิปัตตาอมตังวิเฮยหานันทามุทานิคุจิงคุเจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสุตันสุสุเจนะสวันตโหนตุขีนังบุรณังนวังสัมภวังวิตติตายวะเขตเมเตพิธาทิพิธาอิวุนิชันทานิพันตินิยาธาตังปิโตอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวรรค์อเตวเนชิตังโชโยยายังอิตลาปชาอัตตาทันตตาโปตัสสานิจังอัตตาจะปะจาริโนเนวะเทโวจะนะมะคะโวนะมาโลสหพามุนาชิตังอปราชิตังกยีลาตะขารูปัสสะชันตุโนบทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิตามิทางเตนะภวตาชานะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุเสสะเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิรายะมาติกะกะสัมปเททาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิยานักขันติยามาภัททารูปายะมาสมโนโนคารุยะธาตุมเมเห อัตตนาวะชาเสยยะถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาชานะจาอิเมธัมมีวินยูคาลติตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินะอติตายสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปชาเสยยะตา ยะถาตุมเหอัตตละนาวะชาเสยยะถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสันถาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหาเรยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรปุปานิยติชีวตมัตปมายุงชลูปานีตัสสะนะสันติตานาเอตังมยังมรเนเขขมโนบุญญาณิกยีราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวมัตปมายังชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังมยังมรเนเปขมโนโลกามิสังชนะสันติเปโขโยถากายเยนะสังยะ โมวาจายะอุตเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโน ปะกะโรติบุญยังธัมโมอเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะคุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจายะถาปัญญายะปัสสติอัตถินิพุนทตุกุเขสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาชะยะถาปัญญายะปัสสติอัตถินิพุนทตุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติอัตถินิพินทตุเขเอสามโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปัจจนะกะชาดกอปัจจนะกัฏฐา นะเมเกทุติยังอาหุตักติกาเอตทัตยายะเมธาวีตังคาเตยะอปัตนกังพาหุงเวสานังยันติปัฏฐาตานิวารานิจารา มนุขจยานมนุสสาพยาตัติตาเอตังโขสานะมังเขตังเนตังสานะมุตตนังเนตังสานะมะคามาสัพพทุขาปมุจจติโยจัตพุทธันจะธัมมันจะสังฆจัสสารังกโตจัตตาริอายสัจจานิธัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสะอติกมังอริยจะอัมคาขีกังทุกขุปัสมาคิมนังเอตังโขสนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคามาสัพพทุขาปมุจจติบทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตนคาถาอติตานาวาคะเมยยะนัปปะ กิกังเขขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปหีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นอันเป็นละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงเป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถาวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปันตังวิทาลามะนุลูขเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลงในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเยวะกิจจะ มาตัปปังโกอัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะหีโน สังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุมา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารีมาตาปิงอโหรัตนปตินตังตังตังเวพเทกโรติสันโตอชิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนและกลางวันแลนั้นว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้จะแล บทสวดที่สิบแปด บทสวด พิขานะปัจเจเวคณะปะถาอัชราธรรมโมพิยาอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิงานาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บเป็นมาละนำทีธรรมโมในมานังอติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพเมปิเฮมนาเตหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างคือจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมตะโกยกรรมทานเดียวกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ตามมีกรรมที่พึงอาศัยยังกรรมังกริสันมิกาลยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายานังปวิสามีเราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะเป็นทาราชเราต้องได้รับผลการนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภิหักกับปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ทุกๆวันเธอ บทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวดาอุทยายาคาถาทุกขปัตตาชนีทุกขาพยาปัตตาชนีพยาโสกปัตตาชนีโสกาวุตุสัพเพปริโยเอตาวจาธเมสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติยาทานังทานันตุสัทธายาสีลังอาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาจตุเทวตากตาสัพเพพุทธปรปตาปเจกานันยังพลังอาหารตานันเตเชเชนะละขันพันธามิสัพพโสบทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวสินิทุเปกะเลโพลกะเลตหิงตหิงตาธรรมเมนะพระวันตุพุทธิตาโสติงกโลเทวิหารมันตะเลเทราจมัจจานาวกาจปิโกสลามิกาธานาปติปคาคามาจติสันนิกวันอิสระสัพพนปุตตาสุหิตาวันตุเตชะลาพุตเยปิจัตตปะสักเตชตาอัตโวปปติกานิยานิกังธรรมะรังปกิจเตสเพเปทุกขตกลนตุสังขยังทัตุเจรังตนังธรรมโมธรรมราชตบุคลสังโฆโตมันโควัตอัฏฐายะอิตายะจะอาเมระกตุสัพพันธเมตัปัญจลิงวุฒิงสัพพปุเนยธรรมเมอริยปเวทิเตบทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏินาคณาบุญญานิธานิกตัสสะญาณยานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีปานจงเป็นส่วนผู้มีบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมานี้เตสัญจภาคิโนโหนตุสัพตับตาปาปมานากาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยคือจนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของเจ้าเป็นต้นที่ถาเมจายทิถาวาอันเยมัจยตาเวริโนและ ที่ข้าพเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นๆที่เป็นกลาง สัตตาติลันติโลกัสมิงเตเตกุมาจตุนิโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดอยู่ในภูมิฐานเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกตุ โวกาลาสังสารันตาภวาภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาติเยปฏิทานัมเมขอสัตว์เหล่าใดทราบในการบุญของข้าพเจ้านี้อโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยปิยัง นัปปชานันติ ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยันทินานิบุญญานิอนุโมทนะเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อเวราสุขจิโน จงเป็นสุขเสมอเถิด เขนะปทัญจตโปตุ และจนถึงทางอันเกษมเถิด เตสสานิชตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะ อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์ในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าและพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง และข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรวิหาร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ